เรามาดูราศีธนูกันบ้างนะครับ ราศีธนูมองโชคเกี่ยวกับเรื่องอะไร ในวันนี้ในวันที่2เนี่ยเราจะมองโชคเกี่ยวกับเรื่องรอบตัว มองโชครอบตัวรอบตัวเรานะครับ เหตุผลที่บอกว่ามองโชครอบตัว เพราะว่าดาวลาภะของราศีธนู คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ที่อยู่ตรงราศีตุลนี่นะครับ เป็นภพเรือนลาภะของราศีธนู ดาวศุกร์มาจรอยู่ที่ตัวเองนะครับ แล้วก็ดาวศุกร์นวางก็มาอยู่ที่ภพกัมมะก็จะขยายความกันมาอย่างนี้ เบื้องต้นเนี่ยเราจะมองโชคลาภรอบตัว เลขประจำตัว เลขประจำตัว เลขที่มาบ่อย แต่ว่าในเรื่องราวของวันนี้นะครับ ดาวกลุ่มกันอยู่ในตรงเนี้ยหลายดวง มีทั้งดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวลาภะ ดาวอาทิตย์ก็มาจากภพเรือนสุภะ ดาวพุธก็มาจากภพเรือนกัมมะอย่างเงี้ยครับ ก็จะเวลาตัวเลขมาผสมกันอยู่ตรงนี้ มีเรื่องราวทั้งความสุข ทั้งเรื่องทุกข์ ทั้งเรื่องดี ทั้งเรื่องร้าย เรื่องราวต่างๆที่วนเวียนมาให้คนราศีธนูคิดเนี่ย อยู่ในกลุ่มนี้หมดเลย ไม่ว่าเรื่องใดๆก็แล้วแต่ หากมันเป็นเรื่องที่มากระทบรบกวนจิตใจ ทำให้เรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ บางครั้งอาจจะมีปากเสียงกับใครบ้าง บางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วย เรื่องของเหตุเกิดกระทันหัน อุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่ โชคลาภมันก็วนเวียนอยู่ในเรื่องเหล่านี้ประมาณอย่างนี้ครับ มองหาเลขรอบตัวถึงบอกว่าอย่างนี้ แล้วดาวลาภะเนี่ยไปจรอยู่ที่กัมมะ กัมมะสุภะ กิจกรรมที่เราไปไหว้พระ กิจกรรมที่เราไปทำบุญ ไปขอพรจากที่ไหนเนี่ย เราได้ตัวเลขมา ได้ตัวเลข CMC ได้ตัวเลขจุดธูปมาเนี่ย ก็ถือเป็นโชคลาภรอบตัว ถือได้ว่าเป็นโชคลาภรอบตัว มองเอามาเปรียบเทียบได้ ลองชนดวงยามดูนะครับ ลองชนดวงยามดู แล้วก็มองโชคจากของฝากของขวัญ บางทีบางคนได้รับสิ่งของมาเนี่ย เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่บ่งบอกถึงมีรุ่นของอุปกรณ์ชิ้นนั้น มีบ่งบอกถึงตัวกำกับสินค้าของชิ้นนั้น รหัสสินค้า หรือของฝากของขวัญเป็นวัตถุมงคลเนี่ย เรามีตัวเลขกำกับปีพศเลขโค้ดของพระเครื่องอะไรพวกนี้ได้หมด ถ้ามองเป็นของกินน่ะ ของกินของที่รับประทานได้ที่ใครไปเที่ยวมาแล้วก็ซื้อมาฝากเรา ที่มาเยี่ยมมาหาเรา เราก็ดูซิว่าคนที่เอามาให้คนนั้นเป็นใคร อาจจะมองที่ตัวบุคคลได้นะครับ มองเกี่ยวกับคู่ครองคนรัก หรือการที่เราไปเยี่ยมญาติของแฟน ไปบ้านพ่อบ้านแม่ของแฟนนะครับ เราก็อาจจะมองเลขบ้าน อาจจะมองเลขที่เกี่ยวกับบุคคลที่อยู่ที่บ้านของแฟน อาจจะเป็นปู่ย่าตายาย เป็นพ่อแม่ หรือใครสักคนหนึ่งที่เรามีความรู้สึกพิเศษ มีความรู้สึกว่าเรา เป็นห่วงคนนี้เป็นพิเศษมีความรู้สึกว่ารักคนนี้เป็นพิเศษมีความรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างที่ต้องโฟกัสถึงใครบางคนคนนี้เป็นพิเศษแล้วก็มองเลขเกี่ยวกับตัวเขาเอามาเสี่ยงโชคได้มีเรื่องราวแบบนี้ไหมมองสถานที่ที่เราไปไหว้พระที่เราไปทำบุญขอพรอย่างเงี้ยมองได้อาจจะมองเป็นเลขที่สถานที่หรืออาจจะมองเป็นเลขที่เกี่ยวกับองค์พระเลขเกี่ยวกับการจัดสร้างเลขเกี่ยวกับปีพศที่สร้างหรือองค์พระที่สำคัญของวัดนั้นเป็นพระอะไรดูปีพศ ดูเกี่ยวกับเรื่องราวประวัติเกี่ยวกับพระองค์นั้นพระพุทธรูปองค์นั้นพระสงฆ์รูปนั้นหลวงพ่ออะไรที่เรานับถือที่เราเคารพบูชาก็มองได้เหมือนกันในที่นี้เราจะอาจจะมองถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือครูบาอาจารย์ได้ด้วยนะครับมองเลขวัตถุมงคลที่ใครให้มาสักคนหนึ่งดูแล้วมันเป็นของเก่าแก่หรือมันเป็นของเก่าเก็บเป็นของจัดสร้างไว้นานแล้วแล้วปัจจุบันนี้ไม่มีอีกแล้วรุ่นอย่างเงี้ยเราอาจจะมองอย่างนั้นได้มองเกี่ยวกับลูกหลานบริวารหรือสิ่งของที่ได้มาใหม่ซื้อมาใหม่อย่างเงี้ยครับมีประเด็นอะไรที่ให้คิดถึงเกี่ยวกับลูกหลานบริวารไหม อย่างเงี้ยครับ คนไหนลูกหลานคนไหน อายุเท่าไหร่ปีเกิดอะไร เลขบัตรเขาอะไรเลขเบอร์โทรเขาอะไรเลขรถที่เขาใช้คือเลขอะไรอย่างเงี้ยครับหรือมองจากสิ่งของที่ได้มาใหม่ซื้อมาใหม่บางสินค้าบางตัวเนี่ยมีรหัสสินค้าอยู่ เรามองอย่างนี้ได้นะครับในส่วนเนี่ยของราศีธนูถ้ามองโชคจากจันทร์โชคจากจันทร์ผมพูดรวมอยู่ในเรื่องของสิ่งของที่ได้มาสิ่งของที่ได้มามีคนเอามาฝากมีคนเอามาให้เกี่ยวกับวัตถุมงคลนี่แหละอาจจะเป็นของเก่าของโบราณประมาณอย่างนี้ลองดูนะครับลองมองหาโชคประมาณอย่างนี้ดูของราศีธนู ขอให้มองเห็นโชคชอบเลขไหนก็แบ่งปันมาพิมพ์บอกเล่ากันมานะครับ